สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลุ่มของดิฉัน นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา คณะวิทยาการจัดการโปรแกรมการตลาดค่ะ สวัสดีค่ะ กลุ่มของดิฉัน นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา คณะวิทยาการจัดการโปรแกรมการตลาด จากกลุ่มที่ดิฉันได้ไปสำรวจลงพื้นที่ในตำบลบ่อแดง ได้พบเจอปัญหาในตำบลบ่อแดงดังต่อไปนี้ค่ะ
จบใช่ไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
เดินลงมาจากไหนครับ
อ๋อพวกหนูมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะพวกหนูมาลงพื้นที่ในตำบลบ่อแดงค่ะจะมาทราบอยากจะมารู้เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในตำบลบ่อแดงอะค่ะ
เดี๋ยวปัญหาอะไรบ้างลูก
ค่ะก็อยากทราบว่าปัญหาในด้านเรื่องขยะค่ะว่าทำไมในหมู่บ้านชุมชนบ่อแดงถึงมีขยะเยอะจังคะ
อ๋อก็คือว่า คนในชุมชนนั้น ไม่ได้มีความรู้เรื่องกับการแยกขยะแล้วก็บวกกับ การที่ความมักง่ายของคนในชุมชนที่ทิ้งขยะไม่ลงถังครับ
อ๋อแล้วก็ทำไมในบ่อมันมีน้ำเสียเกิดขึ้นในตำบลบ่อแดงอะคะ
คือเกิดจากชาวบ้านเอาหญ้าได้ไหนมาก็ไม่รู้ก็คือเอามาทิ้งในบ่อถึงเอามาทิ้งในซ่า ซึ่งทำให้เกิดน้ำเสียปลาตายซึ่งสภาพแวดล้อมก็เป็นคือว่าเสียหมดเลยครับ
ค่ะอยากทราบว่าทำไมคะเขาจึงมาขุดเจาะน้ำบ่อน้ำมันที่นี่ค่ะ
อ๋อก็คือว่าที่บ่อแดงนั้นที่ฝั่งอ่าวไทยอ่ะมันจะมีแหล่งน้ำมันดิบที่สมบูรณ์แล้วก็มีสัมปทานใหญ่ มาก็ชาวเป็นเวลา16 ปีครับ
แล้วการขุดเจาะน้ำมันนี้มีผลกระทบอย่างไรบ้างคะ
คือทำให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมถึง การเกิดปัญหาของชาวประมง แต่เรากันก็คือเนื่องจากปลาแถวบริเวณแอ่งกุจอนี้จะไม่มีเลยคือต้องออกเรือไปไกลระบบปลาถึง ชาวประมงขาดรายได้ถึง สภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านในหมู่บ้าน คือว่ามีเนื่องจากผลกระทบของบ่อน้ำมันแล้วก็ทำให้รายได้คือขาดแคลนนะครับ
ค่ะแล้วปัญหาด้านต่างๆในตำบลบ่อแดงมีด้านอะไรบ้างคะ
อ๋อมันก็มีปัญหายาเสพติดปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร มันก็เกิดมาจาก ขาดความดูแล ภายในครอบครัวครับ
นะคะกลุ่มดิฉันก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านที่เสียสละเวลามาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มดิฉันนะคะดิฉันขอขอบคุณค่ะ
ฉันที่ได้ไปลงพื้นที่สำรวจตำบลบ่อแดงนะคะ ก็ได้พบว่ามีศูนย์เรียนรู้อยู่สองแห่ง คือศูนย์เรียนรู้ การตีมีดลุงไว้แล้วก็ศูนย์เรียนรู้กระเบื้องดินเผานะคะ ก็ศูนย์เรียนรู้นี้เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมและเข้ามาศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เพื่อนำไปประกอบอาชีพค่ะ
ที่ได้ไปลงพื้นที่มาก็ได้วิเคราะห์สวัสดิ์ดังนี้ค่ะ
ค่ะเริ่มแรกก็คือจุดแข็งจุดแข็งก็คือคนในหมู่บ้านจะมีความสำคัญกันแบบเครือญาติแล้วก็จุดอ่อนก็คือมีปัญหาของขยะมูลฝอยเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะโอกาสนะคะก็คือปรับเปลี่ยนการบริหารการจัดการน้ำโดยการนำประปาเข้าสู่ทุกหมู่บ้านค่ะ ส่วนอุปสรรคนะคะก็คือการขุดเจาะน้ำมันทำให้ชาวบ้านขาดรายได้ในการประกอบอาชีพค่ะ
ค่ะจากการวิเคราะห์ SWOT มาเมื่อตะกี้นะคะ เราก็วิเคราะห์จากจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคเราจะพูดถึงในปัญหาของด้านต่างๆ ของตำบลบ่อแดงค่ะ
Three.
ค่ะ ต่อด้วยการวิเคราะห์กลยุทธ์เชิงป้องกันนะคะงบประมาณค่ะ จุดแข็งก็คือ อาจจะได้งบประมาณมาจากหน่วยงานต่างๆ ส่วนอุปสรรคนะคะ ชาวบ้านมีความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ
นะคะโดยเอาจุดแข็งและอุปสรรคมารวมกันก็จะได้การกำหนดกลยุทธ์เชิงป้องกันนะคะ คือยุทธศาสตร์การสร้างความร่วมมือระหว่างองค์กรและคนในหมู่บ้านนะคะ คือการรณรงค์การทิ้งขยะลงถัง โดยให้ความร่วมมือของคนในหมู่บ้าน โดยอาจจะให้องค์กรจัดสรรงบประมาณนะคะ โดยในตำบลบ่อแดงจะทำงบประมาณที่เกิดขึ้นให้มีประโยชน์สูงที่สุดค่ะ
Now we got problems, and I don't think we can solve them. We made a really deep cut. Baby, now we got bad blood. Band-aids don't fix bullet holes. You
ของดิฉันขอขอบคุณตำบลบ่อแดงที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสภาพทั่วไปเกี่ยวกับตำบลบ่อแดง กลุ่มของดิฉันขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ